ได้ตลอดเลย
มางวดใดได้งวดนั้นเรา
มางวดใดก็ได้งวดนั้นมาลักเอาก็ได้ยังวะ
บ้า
ก็ได้
ถูกหลายสุดนี่เท่าไหร่แม่
ได้80,000ได้70,000ได้80,000
โอ้ เอางวดนี้ส่องให้ลูกดูเนี่ยได้ตัวไหนแม่
เด้
175
ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเลขก็มีแต่อยู่ไกลๆผดานแม่นเนาะ ไปพ่อมองไม่เพิ่นโทรมา สู้มือสู้มือเอาโลดอันหมู่ของเพิ่นเซียวเพิ่นน่ะโทรมาบอกอีหลาอันเจ้าของหน้าเพิ่นว่าไปนั่งเอาให้แน่ว่าซั่นเลขอยู่นี่แม่น7งวดติดงวดที่8น่ะคนไปหลายว่าซั่น คนไปหลายผีตื่นคน ก็เลยบ่ถือกว่าซั่นเพิ่นว่าไปเอาส่วนตัวให้แน่ว่าซั่น อย่าปากเด้อได้ละซื้อโลดว่าซั่นอย่าปากอย่าเห็นตัวอื่นเห็นตัวเดียวกันว่าซั่นก็เลยให้เบิกทรัพย์ไปนั่งเอาก็เลยว่าครั้งแรกเนาะ มันสิแม่นบ่ ล่ะแม่ว่าซั่น
วันนี้เบิกทรัพย์ขอเองเลยแม่นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นได้รางวัลที่1พุ่นเด้6ตัวถูกเป๊ะแต่ว่า เพิ่นบ่ได้ซื้อมันออกอีหลีห้องตายว่าเพิ่นว่า นี่
ได้7งวด8งวดคนละบ่ซั่นได้ฮอดรางวัลที่1ภาษาบ่ไปฟังซื้อ
ฟังก่อน
มีหอดคลิปเสียงตัวนี้
นี่
โอ้
ไปเอาตัวเป็นๆพุ่น
โอ้โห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 
เอ้ย <laughs> ไปทางอื่น อันคือ6ตัวรางวัลที่1ก็สิอยากไปหั่นน่ะก็เลยว่าเอา ว่างวดหน้าไปหยังล่ะแม่ว่าซั่นมื้อนั้นจังใดเนาะอัน อยู่ซื่อๆน่ะ ปวดหลังแห้งหลาย ก็เลยโทรถามเพิ่นข่อยคือปวดหลังล่ะแม่ว่าซั่น โอ้ยเพิ่นอยากให้ไปเอาภูมิเจ้าที่อยู่หันมาซูนมันสิซูนคนจังซี่ล่ะก็เจ้าของหน้าน่ะ ได้เศร้าเอาอันผัวเพิ่นตุยผัวเพิ่นตุยแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยเฒ่าแล้วเนาะ คันเฮ็ดผิดเฮ็ดขวางแน่หรือว่าเฮ็ดบ่ถูกใจแน่ผีให้ที่เด้เพิ่นว่า เพิ่นสิเฮ็ดให้เจ็บหลังปวดแอวเฮ็ดให้ป่วยให้เป็นว่าซั่นอีหลาไปต้องเว้าดีๆเด้อว่าซั่นก็เลยลองไปเบิ่งก่อนนะว่าซั่น พ่อว่าสิไปก็เลยเศร้าปวดหลังบัดไปแล้ว เพิ่นละเว้าให้ฟังเนาะว่าอุ้ยแม่น่ะเอาแม่นว่าซั่น7งวดงวดที่8น่ะคนมาหลายหลายจนบ่มีหม่องจอดรถแล้วว่า บาดนี้ มาหลายคนผีพอบ่มักเป็นผีหน้าเด้พี่น้องผีหน้าเราเฮ็ดอันเพิ่งน้อยๆอยู่เพิ่นว่าแม่อยากได้ผีหน้ามาบอกแม่ว่าอยากได้หอใหม่หรือบ่ก็อยากได้อันเขาเอิ้นศาลพระภูมิบ่ ถ้าถืกหลายแล้วก็อยากได้หอใหม่สินะ แถวนั้นน่ะ จะมีสองหม่องใกล้ๆกันแต่ว่าแข็งแห้งอีกหม่องหนึงอยู่ติดกันนั่นละบ่ไกลกันฮอด2 โลดอก ผีใส่แว่นตานั่งเบิ่งคนเอาเลขหม่องนั่นน่ะหม่องนั่นน่ะแข็งแห้งเบิกทราบว่าสิไปมื้อนั้นป่วยข้าหม่องเลยบ่ไปเจ้าของนาเพิ่นเลยว่าอย่าไปอย่าไปหม่องนี่แข็งแห้งย่าเพิ่นบ่ให้ไปย่ากุสุมาน่ะว่าซั่น ให้ไปหม่องนี้หม่องนี้ว่าซั่นหน้าเซียวฮักเพิ่น ไปฮอดกกบักขามเฮียงกัน3ต้นขาวจากภาคอยู่พี่น้องเข้าเจ้าถูเอาเลขหลาย
โอ
ไป้กลางเว้นก็ถือกลางเว้นไปกลางคืนก็ถือกลางคืนแล้วว่าอันนี้สอนความละว่าเด้อ ฝนตกตกกังจ้องเอากะถือกไหมลูกเจ้าของนาบ่อยู่ไปลักเอากะถือกว่าซั่นเซียวเพิ่นว่าน่ะ แม่ก็เลยเอาเงินมาป้อนให้เพิ่นว่าซั่นเจ้าของนาบ่อยู่หั่นน่ะ เพิ่นก็เลยอยากให้อีหลาไปเอาว่าซั่นแต่ว่ารอบแรกนั่นเพิ่นเอามาน่ะ เสี่ยวเพิ่นเอาได้บ่แม่นเจ้าของนาเสี่ยวเพิ่นน่ะเอาได้
817ว่ะ
817รอบแรกหั่นน่ะ817เอาเดี๋ยวสิร่วมกันให้เพราะว่ามันสิมีของเบิกทรัพย์เอากับเสี่ยวเพิ่นเอายืมปากกาเนี่ย มันสิพลาดเพราะว่าอันทางช่องบ่ทันได้จักคนเนาะผีนาเนาะเบิกทรัพย์เฮ็ดไปคลิปนึงแล้ว อันเสี่ยวเพิ่นเอาน่ะได้817ผีนาเนาะแต่ว่าเบิกทรัพย์เอาน่ะขอ3ตัวคันถึกน่ะ สิสร้างหอสร้างห้องให้10บ้านซา5บ้านลือมันแม่นอีหลีบ่ให้ถือฮอดรางวัลที่หนึ่งมาแต่กวงแต่ไก่ต้องให้เบิกทรัพย์เด้อเลยว่า ให้ได้ สร้างหอสร้างห้องคันแน่อีหลีนะว่าซั่น รูปเอาขอเอาบัดนี้ เมืองเกิ้งเมืองเกิ้ง175ชัดชัดเห็นกัน3คนก็ได้175แต่ว่าเจ้าของเสี่ยวเจ้าของนาได้817เพิ่นไปเอาก่อน ตั้งแต่ภาคก่อนเนาะ ก็มาตรงกันคือ1771แต่ว่าเพิ่นโทรขึ้นมาอยู่เด้เพิ่นว่าอีหล่า171เด้อเพิ่นเห็นเลขล่างหั่นน่ะแต่มันก็อยู่ในนี่อยู่ดอก ปัญหาว่ากลับมา นั่นล่ะมานอนรีสอร์ทจังใด จังใดอัน ผีมาหลอกแหม หรือเพิ่นสินำบอกเลขบ่ผีหลอกเบิดคืน มาเคาะประตู เปิดออกมาเบิ่งในฝันเนาะ เห็นผู้ชายพาลูกกับเมียขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด ลุกลุกลุกขึ้นนอนแสบนอนนวดแถเพิ่นว่าไปเอาเลขมาแล้วบ่ไปมาแล้วเลยว่า สินอนแล้วอยากนอนมันเดึกแล้วว่าซั่นก็เลยปิดประตูก็เลยสะเดิดตื่น หลับไปอีกโอ้ยผีหลอกกูตัวนี้ว่าซั่น มาเคาะประตูอีกลุกลุกลุกเพิ่นว่าป๊อกป๊อกป๊อกว่าซั่นเปิดประตูมาอีกแล้วเลยว่า สินอนเฮ็ดหยังว่าซั่นนอนแสบนอนนวดข่อยสิมากวนเจ้าเบิดคืนว่าซั่น ก็เลยสะเดอตื่นอีกรอบที่สามมาเคาะอีก ป๊อกป๊อกอีก เจ้ามากวนข่อยจังซี่ ข่อยสิได้นอนบ่เบิดคืนเอาโลดด้วยว่าเลยหายผีใจหายแล้วบัดนี้เลยกลับไปนอนผีเอามือมาเคลียร์หน้า
อืม
ลุกลุกลุกเพิ่นว่า ลุกลุกเฮ็ดหยังอีกเอาอีกแล้วเอากูอีกแล้วว่าซั่นก็เลยใจหายลุกขึ้นมาหายผี ไปเถอะแม่สิซื้อตัวใดก็ไปเอาเถอะแม่สิเอาหลายปานใดว่าซั่นเลขหั่นน่ะสิเมื่อซื้ออยู่อุดรสิไปซื้อพันคูณพันอยู่นี่บ่ซื้อเลยว่าในฝันหั่นน่ะ เถียงกันกับผีจนว่าโอปอได้ปลุกเนาะจนสะเดิดตื่นพุ่นล่ะ โอ้ยตัวใดเนาะพันคูณพันบาตานี่เฮาเลยมานั่งคิดน่ะนะหรือผีนำมาบอกเลขบ่เบอร์ห้องนะมัน1221ประมาณ21หรือ12นี่ล่ะ
12
แต่ว่า ในใจสิจะไปซื้อพันคูณพันที่ผีว่าไปเอาทำแม่ว่าซั่น คือ175เด้อค่ะตั้งใจสิซื้อ ในฝันได้นี่ ในฝันตั้งใจสิไปซื้อตัวนี้ได้บัดนี้175แต่ว่าสิมาซื้ออยู่อุดรมันจังได้เงินหลายว่าซั่นซื้ออยู่นี่นะบ่ซื้อดอกขี้ข้านมาเอาไกลสิเมื่อซื้ออุดรพันคูณพันเอาเงินทั้งบ้านโลดว่าซั่นในฝันหั่นน่ะ เป็นผีหน้า ผีหน้านี่ก็ต้องขอบคุณเสี่ยวเพิ่นที่ติดต่อให้เนาะค่ะเพิ่นโทรมาหาเบิกทรัพย์แต่เช้าๆเพิ่นบ่ได้รับสาย บาดนี้เจ้าของหน้าเพิ่นโทรคืนมาหลังจากเอาเลขไปเสี่ยงเพิ่นว่า อีหลา แม่ขอตามเล่าวถือตามเล่าว61มื้อน่ะนะ61ออกตามเล่าวเราได้เงินมื้อที่ไปขอนำกันเราบ่ได้บอกแหมคันบอกสิลงให้ฟังอยู่มื้อน่ะนะเราบ่ได้บอกเราไปอักเอาตามเล่าว แล้วว่าเลขจังไดก็ถือกแล้วว่าเราเห็นผู้หญิงนั่งเฮี้ยงกัน3คนอยู่ต้นมะขามอยู่ผีหน้าเราอยู่ดอนหน้าเราน่ะนะ จังไดก็ออก3ตัวแล้วว่าอยู่หมองนี่ขอ3ตัวถือก3ตัวขอ2ตัวถือก2ตัวขอกลางเว้นถือกลางเว้นขอกลางคืนถือกลางคืนแล้วว่า
อืม
โอ้แม่นคักตัวนี้
โอ้
แต่ว่าเบิกทรัพย์ไปเอาครั้งแรกลองเบิ่งเอาบ่
คือคักแท้ล่ะ
เอาขอเบิ่งนะครับ
เอาบ่
เอาค่ะเอา
ลองเบิ่งเนาะ ไปเอาครั้งแรกแต่ว่าสิจัดหนักหนักอยู่ห้องก็มาฮอดบ่ได้ดอนผีกวนหลาย
อุ้ยหน่อยๆแข็งๆพี่น้อง
จัดหนักหนัก
จักว่ามันผีชัยภูมิหรือผีหน้า
จัดหนักๆเด้อพี่น้อง
จัดหนักหนักตัวไหนครับ
บุญ
เบิกทรัพย์
175บัตรสิแจ้งเพิ่นว่าไปซื้อเอาแม่สิซื้อตัวใดข่อยสิพากันซื้อเลขผีซื้อเลขวะนี่
แล้วแม่แกเห็นเป็นตัวไหนเบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์ 71
ไม่เขียนป่ะ
ก็มันมีอยู่นี่ไงตัดเอา
อ๋อตัดเอาตัดเอาใช่ไหม
ตัดเอามันมีอยู่นี่
ให้ FC แยกเองใช่ไหม
ใช่ให้ FC แยกเอาเพิ่นเห็น71
แยกเอาเด้อพี่น้อง
เลขลางเด้เพิ่นว่า
71
แม่นแต่ว่านี่มันก็มี 17 อยู่ดอก
แต่ว่ามันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาหังบ่ได้แยกให้เพิ่น
อันนี้เสี่ยวเพิ่นเอาแต่ว่าโตฟันธงนะเจ้าของหน้าเพิ่นโทรมาน่ะ71
เขียนรถ
อ้าวเขียนซะ
71ล่างเนาะ
61อ่ะมันออกเล่าวไปแล้วเพิ่นว่า71ลางอย่างเดียวเพิ่นว่าอันนี้ของเจ้าของนาคือ71เนาะค่ะที่เบิกทรัพย์เอาน้ำเพิ่นน่ะคือ
อันนี้นี่เบิกทรัพย์ไปขอมาครั้งแรกเนาะ
175 นะคะ ไปขอครั้งแรกไปหยังคือได้ไปเบิกทรัพย์คือไปหลายหม่องแท้สิเว้าสู่ฟังเด้อบัดนี้
ค่ะ
เอาลงก่อนครับ
คือว่า อีแม่เจ้าของหน้าน่ะเพิ่นเอาจนว่าเจ็บแปดงวดจนว่าอัน คุณพ่อเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะแล้วเพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นว่า เพิ่นเอาน่ะมันออกตามเล่าตลอดเพิ่นอยากให้เบิกทรัพย์ไปนั่งเอาใส่เพิ่นว่ามันสิถือกันบ่อีหลาอย่ามาหลายเด้อมาผู้เดียวว่าซั่นผีหน้าแม่บ่มาคนหลายสังดึงขาลงเถียงหน้าอีหลีเด้แม่นอีหลีเด้อจังใดอันหยังเหืออันเพิ่นผูกไม้ไว้มันเป็นคล้ายๆด่างน่ะนะตกใส่หัวเบิกทรัพย์แม่ไม้แม่ไม้ไผ่แม่
อืม
อืม
สุยปิดไปหม่องเดียวนึง โอ้เลยว่ามาขอเด็กลูกหลานมาไกลบ่ได้มาให้ดอกว่าซั่นไม้ตกใส่หัวไม้ไผ่น่ะนะบ่เป็นตะตกจักเม็ด
อืม
เพิ่นเฮ็ดคนซูนคนน่ะนะเพิ่นก็เลยบ่อยากคนไปหลายแล้วเห็นเลขห้ามท่วงห้ามทักให้คันเห็นโตใดก็ให้ว่านํกันเพิ่นว่าคือ
อืม
ขอแม่ของเพิ่นอย่าปากอย่าเว้าให้เอานำกันเห็นนำกันมันถือตลอด3ตัว2ตัวถือตลอดเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นเห็นน่ะจังใดคือเห็นคือเบิกทรัพย์เพิ่นมาเว้าอันหลังไม้ดินี่เอามาแล้วจังมาบอกว่ามันสิออก71เด้อลูกแม่เห็น71มันอยู่ทางล่างเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าจังซั่น ส่วน61นี่แม่ไปซื้อตามลาวแม่ถือกเพิ่นว่าเพิ่นถือตามลาวมื้อนั้น
เจ้าของหน้าเพิ่นน่ะโทรมาบอกเลยว่ามันสิออก71
เจ้าของหน้าโอ้ยเรา เฒ่าแห้งเด้เราอัน จังไดเราจังไปเห็น71แล้วว่าแต่ว่า175น่ะมึงเกิ้งมึงเกิ้งได้ถ่ายภาพนิ่งมาอยู่มึงเกิ้งมึงเกิ้งขึ้น175คันออกตัวนี้เพิ่นขอ หอง่วงให้ผีหน้าไม้เพราะเพิ่นเอาไม้ค่ะอันนั้นซื่อๆปวกกินหมดแล้วเพิ่นเอาไม้เฮ็ดน่ะนะ หลังน้อยๆเอาต่ออยู่ เขาถือกันน่ะ สุดนั่นน่ะถืองวดละ7-8 หมื่นเพิ่นว่า บ่ได้บอกไผได้ลูกแต่ว่า เขาเจ้า ฮู้ว่าสิเอาเลขจักมาแต่ไสจอดจนบ่มีหม่องจอดรถจนเข้าบ่ได้จนเข้าหน้าเขาเจ้าบ่ได้พุ่นน่ะ
อืม
ผีก็เลยใจให้ความน้ำแดงน้ำหวานความที่หมดเลยน้ำแดงเป็น10ขวดความล่มแท้เดียวฟาดเลย บ่มักคนหลาย เพราะว่าจังซั่นก็สิได้ไปนะคือเพิ่นเชิญให้ไปเอาเนาะค่ะว่ามาเอาให้แน่ผู้ใดมีภูมิแข็งๆอยากให้ไปนั่งเอาก็ได้เนาะค่ะ กะทักมาได้เพราะตบกทรัพย์ก็สิถนัดแบบว่ารูปแป้งก็บ่ได้จุดธูปดอกรูปแป้งเอาเพิ่นสิเขียนให้เป็นโตมึงเกิ่งมึงเกิ่งเลยจังค่อยสิแม่นเลขภูมิเพิ่นเนาะ เห็นไปบัดนี้เอาอีกบ่ เบิ่งอีกว่า
อ่ะตัวใดจ้าที่ไป
175แต่ผีมาขอเบิดคืนข่อยคิดว่าผีหน้านำมาบอกเพราะว่าปู่ชัยภูมิบ่เคยนำบอกจักเที่ยแหมบ่เคยนำแบบมากวนมาอ่ำจักเที่ยแหมมาเคลียร์แก้มมาลูบแก้ม มาเคลียร์แอวเฮาอยู่ลุกๆเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นมือผู้หญิง มาเคาะห้องค่ะเป็นผู้ชายมากับลูกน้อยผู้หนึ่งแล้วก็เมียซ้อนมอเตอร์ไซค์คันสีแดง บ่เห็นป้ายทะเบียนคันเก่าๆห่างๆจักมาแต่ไสคิดว่าผีหน้าคักคักบ่เคยเห็นจักเที่ยแหมจัง
อืม ขี่มอเตอร์ไซค์นำบอก
อ่าขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นร้อยโลเลยเนาะ
ซี่นะ
อืม
ข่อยคิดว่าผีหน้าแต่โอปอคิดว่าชัยภูมิ
ขี่ตามมาบอกเลยเนาะ
ถูกอำสองคนบ่ได้นอนเบิดคืนหมู่บ้านได้มาบ่ฮอดอุดรอยากนอนหลาย
แปลก
ตาตูบตาโปมาสุดทางคอยมาหมู่บ้านนี่นะไปสองมื้อสองคืนเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งเลขเนาะค่ะ
นี่ตัวใดนะครับ มีตัวใดแน่บอกซื้อฟังนะครับ
175แต่ว่าเสี่ยวเพิ่นเอาน่ะ817เพิ่นฟันมา71เจ้าของหน้าแต่เบิกทรัพย์ฟันไป21มักผีมาเคาะบอกเนี่ย
ครับ
กลับมาปลุกไปซื้อพันคูณพันเฮาก็ตั้งใจสิซื้อพันคูณพันคือ175บาทนี้อัน ผู้ใดเนาะโตมาหมู่บ้านสิไปเอาหยังมันหน่อยเอาตัวละหมื่นโลดเพิ่นว่ามันโตมา FC หมู่บ้าน้นี่
โอ โห
ฝันดีอยู่ว่าซั่นเอาไปเสี่ยงแล้วว่าซั่นเอาตัวละหมื่นโลดว่าซั่น <laughs> ข่อยว่าโอ้ยข่อยสิบ่ได้ไปกินข้าววัดบ่ซั่นดอก <laughs> อันมันครั้งแรกเนาะค่ะก็อย่าซื้อหลายก็ลองเบิ่งแต่ว่า ในใจเบิกทรัพย์หั่นน่ะ ในใจโตมักเด้อค่ะเด้อโตมักคักๆนี่คือ21กับ48 21กับ48ที่ไปเอาชัยภูมิละกาอันผีทองกลมน่ะตรงกันสิเอานักหนาคือสองตัวนี้แต่ว่า
เขียนแน่ 48ป่ะเขียนนะ
48อันมันมีแล้วในคลิปก่อน
เขียนลงอีกนะครับ
อืม
48
เอามื้อนี้เป็นสรุป
สรุปเลย
สรุปบ่เอา48เลยเนาะ
ครับ
ตัวแขนแขนน่ะ48นี่ล่ะ ข่อยมักเลขผีคอประตูนี่ล่ะ21กับ 48 48นี่ไปรูปแป้งอยู่ต้นมะขามชัยภูมิดอนปูตา
อืมเอา
เห็นอยู่ผู้เดียวแต่ว่าเลข8น่ะเห็นเป็นสิบสิบตา ไผไปก็เห็น8มึงเกิ่งบ่ได้เขียนบ่ได้หยังมันขึ้นเองแต่ว่าเบิกทรัพย์เห็นเลข4อยู่ทางเทิงแล้วก็เลข8อยู่ติดกันทางล่างมันเฮี้ยงกันลงสิเนาะ มองไปอีกเทียเลข4พอไปอยู่เทิงอีกมองจังไดก็48แต่คนอื่นเขาสิมองเห็น
เอา
ต่างกันเนาะ
เอาเด้อพี่น้อง
โตฟันท่งเลยค่ะเด้อผีหน้าแล้วก็โตมาคือ48ผีหน้า ฟันแขนแขน2112อักเอาโลดพี่น้อง มีทุนหลายบ่ มีทุนหลายก็ซื้อ2112หั่นมักแห้งหลายเดี๋ยวนี้น่ะนะ อย่าฟ้าวอั้นเด้อขอถอนทุนคืนจากเจ้า <laughs> บ่งั้นเสียเงินหลายพี่น้องเอ้ยซื้อบ่ซื้อโตบ่ซื้อแต่สี่ห้า เสียใจแห้งเอานี่ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
งวดนี้แก้มือนะครับมืองวดนี้
ชุดแก้มือ
มีผู้มักกะจังจัดผู้บ่มักกะผ่านแต่ว่าส่วนโตนี่ ฟันไปโลดมีทุนหลายบ่มัก2112ผีหน้ามาเคาะบ่ได้นอนเบิดขึ้นคือคักคือแขนแท้ถือสิเฮ็ดบุญหา